เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไร แล้วเกิดเป็นนักบิน แล้วเกิดเป็นนักบินแล้วไปเล่นตัวอื่น ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V โอ้ my god วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของนักบินนะจ๊ะ โอ้ my god วันนี้เราก็จะมารีวิว skin นักบิน skin นี้กันนะจ๊ะที่มีชื่อว่า ปีกแห่งห้วงดารา โอ้ my god พร้อมประดับนางด้วยนะจ๊ะนี่อยู่ตรงตูดนี้นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ก็มันเอากลับมาขายนะคะเผื่อใครอยากจะซื้อนะคะน่าจะอยู่ในร้านค้าเนาะ ก่อนจะไปดูรีวิว skin นะคะขออนุญาตแนะนำร้านเติมเกมเผื่อใครสนใจนะคะแบบกระดุมแดงหมดหรือว่า เกลือหมดอะไรแบบนี้ก็จะได้เติมซื้อนะคะนะจ๊ะเราไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน Oh my gosh คลิกเลย cleverpaygame.com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
มาค่ะมากับนักบินนะคะเพิ่งรีวิวประดับซีซั่นที่แล้วไปนะคะก็วนเวียนกลับมาอีกครั้ง โอ้ my god มาดูกันว่าเราจะอองไหมเนาะ หวังว่าเราจะไม่อองกันนะจ๊ะ โอ้ my god เราก็เข้ามาแล้วนะคะ skin เข้ากับ map เวอร์ความทรงจำของรีโอนะคะกับนักบินกองทัพเอ้ยไม่ใช่นักบิน แตะเครื่องให้โอ้ยมาเลย ว้าย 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 ว้ายไปแล้วแล้วทำไมเกิดมาแล้วต้องโดนไล่ ยังไงยังไงยังไงลูก นะคะ มาค่ะ I love you อยู่นะ ก็ I love you นะ อุ้ยฮะ ฮะ คือเส้นมันขีดไปนานแล้วไม่ใช่หรอ แล้วพับไม้โดนตีได้ไง โอ้ my god บูราเปลี่ยนเป้าหมายระวังตัวด้วยจะมีใครมาช่วยข้าหรือไม่ โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเฟสเดียวตายอ่ะ งงมากตอนแรกนึกว่ามันจะขีดไปแล้วก็เลยเดินเข้าเชือกแล้วก็โดนตะแนวตะแนวตาย หวังว่าหนูจะรอดนะคะ อุ้ยมันเอาอะไรมาก็ไม่รู้อะทุกคน อ๋ออ๋ออ๋อ จำได้แล้ว ขอบใจ ว้าย เล่นอะไรเดีย เล่นอะไร แล้วเกิดเป็นนักบิน แล้วเกิดเป็นนักบินแล้วไปเล่นตัวอื่น โอ้ยหน่อยอ่ะ skin มันสวยนะจะฉันแล้วมันเล่นอองอ่ะ ฉันไปก่อนนะมีปะตามฉันมา ขออนุญาตไปกันนะคะเพื่อนๆสู้ๆนะคะ มาแล้วค่ะเราจะไม่ ติด กับอดีตอีกต่อไปเราจะมาโอ้ตัวอะไรวะน่าเราจะไม่ติดกับอดีตอีกต่อไปนะคะเราจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะปั่นอย่างมีความสุข นี่นะคะ skin ก็คือ effect skin ก็มีนะเนี่ยคือตอนแรกนึกว่าจะไม่มี effect skin นะคะ effect skin ก็จะเป็นกาแล็กซี่ดาวร้านดวงบินรอบๆ สวยอยู่นะจริงๆ คือแบบ ได้อยู่เลยอ่ะ <laughs> มันได้เลยไม่ใช่ได้อยู่มันได้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องปั่นนะคะตานี้เหมือนจะสงบสุขทุกคนเราจะไม่โดนไล่อีกแล้ว นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นะคะเราก็เสร็จแล้วนะคะ ช่วยฟรีช่วยฟรีช่วยฟรี โอ้ยอีบ้านี่มันเป็นอะไรฮะ เป็นอะไร ไม่มีความสุขเลยไง เวลาเปลี่ยนเป้าหมายระวังตัวด้วยเปลี่ยนไปหาใครอะ ไปหาใครอะไม่ได้หาฉันละกัน อันนี้หุ่นนะว้ายอีเหี้ยตกใจตกใจ แกะค่ะ หวังว่าพ่อมันจะไม่มานะ พ่อมันไปไล่ใครอยู่ไม่รู้แกะกันฉันแกะลูกกระตรูกระตรามันนะตามฉันมา อุ้ย ตัว เฮ้ยอยู่ไหนผีอยู่ไหนเอ้าทำไมปอกแป๊กเคาะแล้วไม่เห็นผี เดี๋ยวนะมันมาแพทริเซีย อุ้ยมันไม่เอาฉัน อ้าวทำไมมันไม่เอาฉันฉันเจ็บนะ โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันห่วงมันห่วงไอเริ่มห่วงจุ๊บๆเลยอ่ะมันห่วงแบบจุ๊บๆเลยอ่ะมันห่วงเครื่องแบบ มันห่วงเครื่องอ่ะ คูล่าอยู่ใกล้ๆฉันสุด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  ไปค่ะออกมา อ้อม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 มาเลยค่ะอ้อมอ้อม ฉันอยากโดนตบตับตุบตับอะค่ะอ้อมอ้อมติวตริวติวตริวเห็นว่าป่าติดป่าติด โอ้ย คูล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ไปไล่ใครอะมายากลอ๋อไม่ใช่ตัวอะไรวะทนายเหรออุ้ยฉันไปออกแล้วฉันออกแล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันจะรอดแล้วฉันจะไม่ซ้ำ นั่นนั่นนั่น บ๊ายบายนะคะ ฉันไปดีกว่าเราไปเอาความชัยชนะให้เพื่อนๆดีกว่าเรามาเอาชัยชนะให้เพื่อนๆดีกว่านะคะ <laughs> โลดอ่ะเมื่อกี้เอฟเฟกต์ประดับก็สวยเหมือนกันนะแบบพอแบบกดใช้อัน jetpack แล้วก็จะเป็นอะไรนะ ก็จะกลายเป็น นี่กาแล็กซี่อ่ะสวยมากดู เนี่ยสวยสวย ฉ่ำเกินฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันมิเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกสนุกแบบนี้ด้วยนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะวันนี้ <laughs> ก็ดูจาก skin เนาะก็จะ skin รอบนอกก็ดูเฉยๆในยุคนี้นะคะยุคที่ Identity V รุ่งเรืองเรื่องเอฟเฟกต์นะคะก็คือเอฟเฟกต์คือใช้ได้เลยคือถึงเธอทำถึงเอฟเฟกต์ประดับนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์ skin เนาะก็คือสวยแต่รู้สึกว่าชุดมันยังได้อีกกว่านี้นะคะแต่ก็นะคะเขาทำมาก็ สวยแล้วแหละถือว่าแบบ ฉันให้ไปเลยค่ะสวยสวยแบบสวยอยู่สวยคือสวยอะไม่มีอยู่นะคะ <laughs> ก็สวยมันก็ไม่ได้แย่เป็น skin ที่สวยแต่ไม่ได้แย่ก็ประดับเอฟเฟกต์ก็สวยนะคะพอกดใช้ไอพวกนั้นก็จะแบบตดเป็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะแล้วก็ตอนบินเนาะชอบตอนบินมากตอนบินคือสวยสวยนะคะ ก็เอฟเฟกต์ skin ก็จะมีแบบนะดาวเคราะห์บินรอบแบบเนี้ยเล็กๆเป็นแสง ก็สวยนะคะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะมารีวิวแล้วเนาะ skin กลับมาขายของนักบินนะคะถ้าใครเป็น main ตัวจริงก็อย่าลืมซื้อไปเล่นกันนะจ๊ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้และไปแล้วบ๊ายบาย